สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอปลายประกระซิบเตือนดังนี้ อุบัติเหตุใหญ่อาจจะเกิดขึ้น หมอปลายทักไว้ว่า เรือระเบิด แต่ยังไม่ฟันชัดว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือสาเหตุมาจากสิ่งใด และโศกนาฏกรรมตามที่ทำนายไว้ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เมษายน พฤษภาคม นอกจากนี้ยังมีเรื่องของขโมย แต่ไม่รู้ขโมยแล้วได้หรือไม่ได้ ก็เลยทำร้ายคน ข่าวใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดขึ้นเกือบทุกวงการ ทั้งการเมืองบันเทิง ที่สำคัญมีข่าวที่น่าตกใจ จะเป็นเรื่องของคนที่มีชื่อเสียง ที่อยู่กับไมโครโฟนเยอะๆ กลุ่มนี้น่ะ จะโดนในเรื่องของการที่เคยไปโกงเงิน หรือใช้ชื่อเสียงของตัวเองนั้น ไปทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้แล้ว ตอนนี้น่ะเขาก็คน เขาก็รุมฟ้อง แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการเข้าคุก ส่วนคนดังน่ะเข้าคุกปีหน้าจะมีเยอะกว่าเดิม มีทั้งออกมาและเข้าเพิ่ม จะเป็นคดีฉ้อโกง ส่วนวงการบิ๊กตำรวจจะมีข่าวคราวสั่นสะเทือนสองช่วง โดยเป็นช่วงประมาณครึ่งปีแล้ว ช่วงกลางปีไปจนถึงปลายปีก็จะมีเรื่องขึ้นมาอีก จะเป็นกับคนเดิมๆ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งการหลอกลวงใหญ่ เจ้าคุณวราเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ระวังการหลอกลวงใหญ่ภัยพิบัติ น้ำไฟ อย่างรุนแรง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยยังวางใจไม่ได้ สำหรับเจ้าคุณวรา เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง คุยผ่านรายการไทยรัฐทอล์กเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องระวังคอลเซ็นเตอร์ระบาดมากขึ้น คนไทยอย่าปล้นกันเอง ชวนลงทุนคอลเซ็นเตอร์ประเทศชาติน่ะจะเดือดร้อน หยุดโลก ต้องรู้จักพอ ยาเสพติดจะเข้ามามากกว่าที่สุด และความสามัคคีจะแตกแยก ภัยพิบัติยังมี น้ำยังรุนแรง และไฟนั้นยังห้ามไม่ได้ เปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยปล้นไทย คอลเซ็นเตอร์ แชร์ลูกโซ่ ระวังจะมีหลักสูตรใหม่ กลยุทธ์เรียกเก็บเงินใหม่ พาคนไปจนมีการลงทุนเกี่ยวกับต่างประเทศ ปีหน้าภัยรอบนอกนั้นมากกว่าเมืองไทย อิสราเอล ฮามาส ปาเลสไตน์ รบกันน่ะ อย่าพาคนไปตาย ประเทศเรานั้น เงินน่ะ มีแต่ไม่รู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์ ต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน กิเลสมีกันทุกคน โลภมากน่ะก็เจ็บมาก ถ้าไม่โลภก็ไม่เจ็บ ประเทศไทยนั้น ขาดตัวสร้างสรรค์และพัฒนา เอาคนไม่เก่งมาบริหารประเทศ การสวดมนต์ไหว้พระศีลห้า สิ่งชั่วร้ายจะไม่เกิดกับตัวเอง คอลเซ็นเตอร์นั้นติดตามไปทุกภพทุกชาติ เปรตมาเกิด กินไม่รู้จักพอ กรรมเขายังมาไม่ถึง แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้ ถ้าบอกว่าไม่รู้ก็ทำแต่ความชั่วไง ทำแต่ความเห็นแก่ตัว ตายไปน่ะ ยังระลึกกับความชั่วอยู่เลย ติดตามทุกภพชาติ ปีหน้าน่ะระบาดหนัก หลอกคนแก่ หลอกครู พวกนี้น่ะ กุศโลบายเยอะ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาสิโนไทย โรคสั่งตาย นายกลับคนใหม่ อาจารย์โสรจานวลอยู่ หรือนอสตราดามุสเมืองไทย ผ่าดวงเศรษฐกิจสังคมการเมือง เตือนเรื่องร้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทายตัวละครลับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ตระกูลเดิม หลังเตือนสงครามปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยสะเทือน ย้ำคาสิโนกัญชา และการกลับบ้านของผู้นำจะทำให้บ้านเมืองนั้นลุกเป็นไฟ ไม่อยากให้ทายถูก เป็นคำเตือนตามหลักโหราศาสตร์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น โดยโหรดังเผยสิ่งที่ต้องระวังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าระวังในเรื่องของการเมือง ระวังการเคลื่อนไหว รัฐบาลนี้จะมีอายุครบ สี่ ปีไหม สี่ ปี พูดไปน่ะ เดี๋ยวเขาโกรธ วงเล็บจะมีเลือกตั้งไหม ปี หกเก้า ต้นๆน่ะ ครบวาระน่าจะใกล้ๆ ในประเด็นของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ โหรตอบว่า น่าจะคนเดิม พิธีกรถามว่าครบเทอมไหม โหรตอบว่าคิดว่าไม่ครบ น่าจะขาดไปนิดหน่อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น่ะ ปฏิวัติน่าจะยังนะ เพราะคนต้องมาดูแลเรื่องบ้านเมืองและเรื่องการขาดแคลนเรื่องของอาหาร การเมืองน่ะจะเป็นเรื่องรอง เพราะจะเป็นสงคราม แต่อาจจะไม่ถึงสงครามโลก หลังจากนั้นน่ะผู้ดำเนินรายการได้บอกวันเดือนปีเกิดและเพศของบุคคลที่มีชื่อเสียง และมีอิทธิพลทางการเมือง โดยมีเพียงวันเดือนปีเกิดเท่านั้น ไม่ได้บอกหน้าว่าเป็นใคร ให้โหรคนดังกล่าวนั้นบอกลักษณะและมีแนวโน้มว่าจะได้ขึ้นเป็นผู้บริหารประเทศหรือไม่อย่างไร โดยมีบุคคลทั้งหมดสี่คนดังนี้ หนึ่ง ทักษิณชินวัตร คนนี้มีอิทธิพลพอสมควร อารมณ์ร้อน การตัดสินใจที่รวดเร็วมากจนน่าเป็นห่วง วงเล็บ บุคคลในดวงถามว่ามีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ โหรตอบว่ามีสิทธิ์ ก็น่าจะเคยมาแล้ววงเล็บ มีอิทธิพลต่อประเทศไทย โหรตอบว่ามาก คำถามถัดมาไม่ได้อยู่ในประเทศไทย โหรตอบว่าไม่แน่ใจเรื่องวันเกิดหรือวันที่ คำถามถัดมาถามว่าอยู่ไทยดีไหม บั้นปลายชีวิตน่ะ โหรตอบว่าถ้าคนนี้อยู่เมืองนอกน่ะจะดีกว่า คนที่สองยิ่งลักษณ์ชินวัตร โหรตอบว่า คนนี้น่ะมี power เดินทางทั่วโลก คำถามวงเล็บ คนนี้น่ะมีสิทธิ์กลับประเทศไหม โหรตอบว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์ ถ้าถูกต้องน่ะอาจจะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนไป คำถามที่สาม คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ณป้อมเพชร โหรตอบว่าคนนี้น่ะน่ากลัว ไม่รู้รายละเอียดวันเกิด แต่คนนี้น่ะน่ากลัวเก็บเนียบ วงเล็บ คนนี้จะเป็นนายกใช่ไหม โหรตอบว่าเป็นไปได้ คนที่สี่ อนุทินชาญวีรกูล โหรตอบว่าคนนี้น่ะเหมือนจะเกิดอะไรขึ้น คนนี้ดวงอาภัพยังไงน่ะบอกไม่ถูก วงเล็บ ไร้ญาติขาดมิตรเหรอ โหรตอบว่า จริงๆแล้วเขามีปัญหา แต่ไม่รู้เขามีปัญหาเรื่องอะไร